สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ลุยงานกันต่อครับ วันนี้จะไป ขึ้นของที่แถวม.ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปลงของแถวแถว Workpoint นะครับ เพลินเพลิน Workpoint นะครับ ไปลุยกันเลย นี่ก็ นัดลูกค้าไว้9โมงเช้านะครับ แล้วก็มา8โมงครึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ อยู่ธรรมศาสตร์ก็หอพักที่ยูโดมนะครับ อันนี้ก็มาบ่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็มาที่นี่อีกนะครับ นี่ครับ มาสมัยแรกๆนึกว่าจะเป็นห้างใหญ่เลยครับ ตรงนี้จริงๆเป็นหอพักนะครับ มีขายของแค่ข้างหน้านิดเดียวนะครับ นี่เขาก็ให้จอดใต้อาคารนะครับ ส่วนมากมาขึ้นของก็จะจอดแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าไปที่อื่นมันจะไกลมาก ที่นี่เขาก็จะมีลิฟต์ให้นะครับ แล้วก็มีรถเข็นให้ยืมนะครับ นี่ครับ ให้ชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ก่อนทำงาน นี่ครับ ของก็เป็นกองๆนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตู้เย็นใหญ่เลยนะครับ 11 คิว หนักพอสมควรนะครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นของ อันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยดูง่ายๆ แป๊บเดียวคอนเซ็ปต์นะครับ จริงๆเอาลงมาประมาณ 3-4 รอบนะครับ ถ้าที่ไหนมีรถเข็นแล้วก็ให้ยืมอย่างเงี้ย แบบคันใหญ่ๆ มันก็จะไวหน่อยนะครับ ง่ายหน่อย ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ เราก็เอาไปส่งที่เพลินๆนะครับ รังสิตเวิร์คพอยท์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ ข้างหลังเวิร์คพอยท์เลยนะครับ นี่ครับ นี่เราก็เลียบคลองมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลองเปรมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จะอยู่แถวๆวัดเปรมประชา ส่วนมากวันหยุดไม่มีงานวิ่งผมก็จะมาตกปลาแถวๆนี้แหละนะครับ บรรยากาศดีมากครับแถวนี้ร่มรื่น ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ยาวเลยครับ คนตกปลาแถวนี้นะครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเต็ม ก็พอได้กินอยู่ครับ ได้ มาทำกับข้าวแลง บรรยากาศดีครับแถวนี้ มานั่งเล่นอะไรชิวๆ งานวันนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ารายนี้ก็ติดต่อมาจองคิวเกือบเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ส่วนมากก็จองคิว ถ้าไม่จองคิวอาจจะไม่มีคิวนะครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วคอนโดสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับมาข่าว ไม่รู้ว่าเจ้าของคือ ตาปัญญาหรือเปล่า Workpoint มันจะมี2ตึกนะครับ อีกตึกหนึ่งมันจะติดถนนเลยนะครับเพลินเพลิน Workpoint อันนี้มันจะ เข้ามาในนิดนึงนะครับ ข้างวัดมาแล้วก็จะอยู่ข้างหลังสตูดิโอเขาเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายภาพมุมสูงมาให้ดูนะครับอันก็จะเห็นเขา ถ่ายทำอะไรอยู่นะครับ พอดี หน้าต่างมันบังนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ก็จะลงของยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นพักเป็นพักหลายขั้นนะครับ มันไม่เป็น slope ไปเข็นขึ้นยากนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งเนี่ยครับ อีกที่หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เจ้าของเดียวกัน ชื่อเดียวกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็คงหาแวะทานข้าวแถวๆนี้นะครับ มีร้านหนึ่งครับ ถูกมาก 25 บาท แบบ รวมได้กุ้งได้ ปลาหมึกได้อะไรเยอะเลยนะครับ 25 แต่คงไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกครับ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆ